เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าเท่าเทียมกันสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีหรือเพิ่งเริ่มต้นชีวิตวัยทำงานทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนกันแต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงคือ การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเวลาที่ดีไม่ใช่แค่ทำให้เราทันเวลาเท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนชีวิต ในทุกด้าน ทั้งการทำงานสุขภาพความสัมพันธ์และความฝันที่รอเราอยู่ หลายคนพยายามพัฒนาตัวเองแต่กลับรู้สึกว่า เวลาไม่พอหรือเหนื่อยล้าเกินไปจะเริ่มต้นการรู้จักเทคนิค การจัดการเวลาที่ใช่ จึงเปรียบเหมือนการปลดล็อกศักยภาพในตัวเองทำให้คุณรู้สึกมีพลังมีเป้าหมาย และสร้างความสมดุลในชีวิตได้ดีกว่าเดิม บทความนี้จะพาคุณไปเรียนรู้ 15 เทคนิคจัดการเวลาที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่สามารถลงมือทำได้จริงในชีวิตประจำวันเทคนิคแต่ละข้อจะมาพร้อมคำอธิบายที่ลงลึกเข้าใจง่าย และมีแรงบันดาลใจเพื่อให้คุณเริ่มต้นได้ทันทีไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รู้สึกว่ายุ่งตลอดเวลา หรือผัดวันประกันพรุ่งเก่ง คุณจะพบว่าวิธีเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นที่การจัดการเวลาได้จริง เทคนิคที่ 1 วางแผนวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันนี้ การวางแผนล่วงหน้าเป็นเทคนิคพื้นฐานที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่งการใช้เวลาสั้นๆ ในแต่ละคืนเพื่อวางแผนวันรุ่งขึ้น จะช่วยให้สมองได้เตรียมตัวล่วงหน้า และลดความสับสนในตอนเช้าคนจำนวนมากเริ่มต้นวันอย่างเร่งรีบ เพราะไม่รู้ว่าควรเริ่มตรงไหนการวางแผนไว้ก่อน จะช่วยจัดลำดับความสำคัญ และกำหนดสิ่งที่ควรทำก่อน หลังได้อย่างมีระบบ คุณสามารถใช้เครื่องมือที่คุณถนัด เช่นสมุดโน้ตแอป To Do List หรือปฏิทิน Google Calendar เพื่อวางแผน ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน เริ่มจากการ list 3 สิ่งสำคัญที่สุดของวันพรุ่งนี้ แล้วจัดลำดับเวลาในการลงมือทำการมีแผนที่ชัดเจน จะช่วยให้สมองไม่ต้องตัดสินใจจุกจิกในช่วงเช้า และลดความเครียดในวันนั้น สิ่งสำคัญคือ อย่าวางแผนเยอะเกินไป เพราะจะทำให้รู้สึกท้อก่อนจะเริ่มให้เน้นแผนที่ทำได้จริง ในช่วงเวลาจริงที่คุณมีเทคนิคนี้จะปลุกพลังของคุณให้ตื่นมาอย่างมีทิศทางแทนที่จะรู้สึกวุ่นวายหรือเครียดตั้งแต่เช้าการเริ่มวันด้วยเป้าหมายชัดเจน จะส่งผลให้ทั้งวันมีโฟกัส และมีคุณภาพ ผลการศึกษาด้านจิตวิทยายืนยันว่าคนที่วางแผนล่วงหน้ามักมี productivity สูงกว่าคนที่ตื่นมาแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันการเตรียมความพร้อมจึงไม่ใช่แค่การจัดเวลาแต่ยังเป็นการปลุกความมั่นใจในตัวเอง และลดพลังงานที่เสียไปกับการตัดสินใจเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ลองเริ่มวันนี้เลยก่อนนอนให้ถามตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันอยากทำอะไรให้สำเร็จ แล้วจดมันไว้ให้ชัดเจน การใช้เวลาแค่ 10 นาทีคืนนี้อาจเปลี่ยนประสิทธิภาพของวันพรุ่งนี้ได้ทั้งวันคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังของการจัดการเวลาและจะอยากทำสิ่งนี้เป็นนิสัยใหม่ของคุณในที่สุด เทคนิคที่ 2 ใช้กฎ 80-20 Pareto Principle เพื่อเลือกสิ่งที่สำคัญจริง กฎ 80-20 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Pareto Principle คือแนวคิดที่ระบุว่า 80% ของผลลัพธ์มักจะเกิดจาก 20% ของสิ่งที่เราทำแนวคิดนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณจัดการเวลาได้อย่างสิ้นเชิง เพราะมันช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่ ให้ผลลัพธ์มากที่สุด แทนที่จะทำทุกอย่างแบบกระจัดกระจายการทำงานอย่างฉลาดดีกว่าทำงานอย่างหนักเสมอ ตัวอย่างที่ชัดเจนคืองานบางงานใช้เวลาน้อยมาก แต่สร้างผลลัพธ์มหาศาล เช่น การโทรหาลูกค้าเจ้าใหญ่ หรือการเขียนสรุปรายงานสำคัญในขณะที่งานอื่นๆ เช่น การจัดอีเมล หรือตอบไลน์ที่ไม่เร่งด่วน อาจกินเวลามาก แต่ไม่ก่อให้เกิดความคืบหน้าที่แท้จริง หากคุณแยกแยะ 20% ของงานที่ทรงพลังเหล่านั้น ได้คุณจะใช้เวลาน้อยลงแต่ได้ผลมากขึ้น การเริ่มใช้กฎนี้ในชีวิตจริงไม่ยากเพียงแค่ลองถามตัวเองว่างานไหนที่ถ้าทำจะส่งผลมากที่สุดในวันนี้ หรือสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ส่งผลกับเป้าหมายชีวิตหรือไม่ การฝึกถามคำถามเหล่านี้ทุกวันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่เลือกทำสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่ทำไปตามกระแสหรือแรงกดดัน แน่นอนว่าในชีวิตจริงเราอาจเลี่ยงบางงานไม่ได้แต่ถ้าคุณสามารถใช้เวลาให้กับงาน 20% ที่ทรงพลังมากขึ้น คุณจะลดความรู้สึกเหนื่อยล้าและเพิ่มพลังงานทางใจได้มากอย่างไม่น่าเชื่อยิ่งโฟกัส ยิ่งสำเร็จและเวลาที่เหลือคุณจะสามารถพักผ่อน หรือใช้กับสิ่งที่รักได้อย่างไม่รู้สึกผิด เทคนิคนี้เหมาะมากสำหรับคนที่รู้สึกว่ายุ่งแต่ไม่ก้าวหน้าลองเริ่มจากการจดงานทั้งวันแล้ววิเคราะห์ว่างานไหน ให้ผลลัพธ์มากที่สุดแล้ววางแผนให้พลังงานของวันพรุ่งนี้ไปกับสิ่งนั้นให้มากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของจำนวนชั่วโมงที่ทำงานแต่อยู่ที่คุณใช้เวลาทำสิ่งถูกต้องมากแค่ไหน เทคนิคที่ 3 ใช้ timeblocking เพื่อควบคุมวันของคุณ timeblocking คือเทคนิคการจัดวันละวันแล้วโดยแบ่งวันของคุณออกเป็นช่วงๆสำหรับทำกิจกรรมเฉพาะเช่นบล็อกเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับงานสำคัญ 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกาสำหรับตอบอีเมลวิธีนี้ต่างจาก To Do List ตรงที่คุณไม่ได้แค่ list งานไว้แต่คุณ จองเวลาสำหรับลงมือทำจริง ซึ่งช่วยลดการผัดวันประกันพรุ่ง และความวุ่นวายจากงานด่วนไม่จำเป็น การใช้ timeblocking ช่วยให้คุณรู้ว่าเวลาทั้งวันควรใช้อย่างไร โดยเฉพาะคนที่มีหลายบทบาท ในชีวิต เช่นเป็นพนักงานเป็นพ่อแม่หรือฟรีแลนซ์ที่จัดการเวลาเองได้ทั้งหมด timeblocking จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณควบคุมเวลาแทนที่จะให้เวลาควบคุมคุณ คุณสามารถใช้ Google Calendar หรือแอปอย่าง Notion ที่ทิกหรือแม้แต่ปฏิทินกระดาษเพื่อทำ timeblocking สิ่งสำคัญคืออย่ากำหนดเวลาที่เกินไปให้เว้นช่วงเผื่อยืดหยุ่นไว้ด้วย เช่นเวลาพัก 15 นาทีระหว่างบล็อกหรือช่วงสำหรับงานฉุกเฉิน ที่อาจเข้ามาได้ทุกเมื่อ ผลลัพธ์จากการใช้ timeblocking อย่างจริงจังคือคุณจะเริ่มมีจังหวะชีวิตที่ชัดเจน งานสำคัญจะไม่ถูกเบียด ด้วยงานเร่งงานส่วนตัวก็จะไม่หายไปเพราะความวุ่นวายของแต่ละวันและคุณจะเริ่มรู้สึกถึง ความมั่นคงของเวลา ซึ่งเป็นหลักฐานของสุขภาพใจและการเติบโตระยะยาว ลองเริ่มจากการวางแผนวันพรุ่งนี้ โดยเลือก 3-4 บล็อกเวลาแล้วกำหนดกิจกรรมที่ชัดเจนในแต่ละช่วงคุณจะพบว่าเพียงการใส่กรอบเวลาให้กับชีวิตคุณจะมีโฟกัส มีสมาธิและควบคุมทุกอย่างได้ดีกว่าที่เคยเป็นมา เทคนิคที่ 4 ตื่นเช้าอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ตื่นไว หลายคนเข้าใจผิดว่าการตื่นเช้าคือการเสียสละการนอน เพื่อทำงานให้เสร็จมากขึ้น แต่ความจริงแล้วการตื่นเช้าอย่างมีเป้าหมาย คือการตื่นขึ้น พร้อมพลังและแผนชีวิตที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ตื่นเร็วแต่ไม่มีอะไรทำแล้ว นั่งเล่นมือถือต่อเทคนิคนี้ช่วยรีเซ็ตจิตใจเพิ่มความสงบ และทำให้คุณนำหน้าคนอื่นตั้งแต่เริ่มต้นวัน ช่วงเวลายามเช้ามักเป็นช่วงที่สมองปลอดโปร่งที่สุด เพราะยังไม่มีการรบกวนจากโลกภายนอกคุณสามารถใช้เวลาในช่วงนี้ทำกิจกรรมที่เติมพลังเช่นออกกำลังกายอ่านหนังสือหรือวางแผนวันแน่นอนว่าการตื่นเช้าไม่เหมาะกับทุกคนแต่การสร้างเช้าที่ดี ในเวลาของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน เคล็ดลับสำคัญคือไม่ต้องพยายามเปลี่ยนจากนกฮูกเป็นนกเช้าในคืนเดียว เริ่มเลื่อนเวลานอนให้เร็วขึ้นทีละ 15 นาที และกำหนดกิจกรรมดีๆที่คุณตั้งตารอในตอนเช้า เช่นการฟังพอดแคสต์โปรดหรือเขียน gratitude journal จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ตื่นง่ายขึ้น การตื่นเช้าไม่ควรเป็นการลงโทษตัวเองแต่ควรเป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองได้ออกแบบชีวิต และได้เริ่มต้นด้วยความสงบเมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยพลังคุณจะสามารถรับมือกับสิ่งที่เข้ามาทั้งวันได้ดีกว่า ลองตั้งเป้าหมายในการตื่นเช้าวันพรุ่งนี้พร้อมเขียนกิจกรรม 3 อย่างที่จะทำในชั่วโมงแรกของวันแล้ว ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ แบบนี้คือก้าวแรกของการควบคุมเวลาและพลังชีวิตทั้งหมดของคุณ เทคนิคที่ 5 จัดลำดับความสำคัญด้วยหลัก Eisenhower Matrix Eisenhower Matrix คือเทคนิคจัดลำดับความสำคัญที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังโดยแบ่งงานออกเป็น 4 ช่อง สำคัญเร่งด่วน สำคัญไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญเร่งด่วน และไม่สำคัญไม่เร่งด่วนจุดเด่นของเทคนิคนี้คือช่วยให้คุณมองเห็นว่า สิ่งไหนควรทำก่อน และสิ่งไหนควรตัดทิ้งทันที เพื่อไม่ให้คุณจมอยู่กับงานที่ดูยุ่งแต่ไม่ก่อประโยชน์ ช่องที่ควรโฟกัสที่สุดคือสำคัญไม่เร่งด่วน เพราะคือสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จระยะยาว เช่นการวางแผนธุรกิจเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือดูแลสุขภาพในขณะที่งาน เร่งด่วน แต่ไม่สำคัญ เช่นตอบไลน์บางข้อความหรือจัดโต๊ะใหม่อาจเบียดงานหลักของชีวิตคุณได้โดยไม่รู้ตัว คุณสามารถเริ่มใช้เทคนิคนี้ได้ง่ายๆ โดยเขียนรายการงานที่คุณมีอยู่แล้ว จัดหมวดหมู่ตาม4ช่องเมื่อเห็นภาพรวมชัดเจน คุณจะรู้ว่างานบางอย่างไม่ควรเสียเวลากับมันเลย และคุณจะมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เทคนิคนี้ยังช่วยลดความเครียดเพราะคุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามทุกอย่างแต่มีระบบช่วยกรองให้โฟกัส เฉพาะงานที่ส่งผลจริงต่อเป้าหมายชีวิต และเมื่อคุณทำสิ่งที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมผลลัพธ์ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพขึ้นแบบก้าวกระโดด หากคุณรู้สึกว่าวันวันหนึ่งหมดไปกับเรื่องเล็กน้อยลองใช้ Eisenhower Matrix สักครั้งแล้ว คุณจะทึ่งว่าตัวเองสามารถเคลียร์เวลาเพื่อเป้าหมายใหญ่ๆ ได้มากขนาดไหน และการจัดการเวลาที่แท้จริง ไม่ใช่การเร่งมือแต่คือการเลือกทำสิ่งที่ควรทำก่อน เทคนิคที่ 6 กำจัดตัวดูดเวลา Time Wasters หนึ่งในศัตรูตัวร้ายที่สุดของการจัดการเวลาคือ ตัวดูดเวลา หรือกิจกรรมที่กินเวลาไปมาก แต่ให้ผลลัพธ์น้อยเช่นการไถโซเชียลโดยไม่รู้ตัวการเช็คอีเมลบ่อยเกินไปหรือการประชุมที่ไม่จำเป็นตัวดูดเวลาเหล่านี้ อาจทำให้คุณรู้สึกยุ่งแต่สุดท้าย ไม่ได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมายเลยแม้แต่น้อย การระบุให้ได้ว่าตัวดูดเวลาของคุณคืออะไรถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญ เช่นถ้าคุณหยิบโทรศัพท์ทุก 10 นาทีเพราะเบื่อหรือไม่มีแรงจูงใจในการทำงานลองใช้แอปอย่าง Forest หรือ Stay Focus เพื่อช่วยควบคุมพฤติกรรมเหล่านี้ และดึงคุณกลับมาสู่ภารกิจสำคัญ นอกจากนี้การตั้งช่วงเวลาแบบไม่มีสิ่งรบกวน Distraction Free Block ก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพลองปิดแจ้งเตือนทุกอย่างในช่วงที่คุณตั้งใจทำงาน1ชั่วโมงแล้วเปรียบเทียบกับวันที่เปิดแจ้งเตือนตลอดคุณจะพบว่าคุณสามารถทำงานเสร็จเร็วขึ้นกว่าครึ่ง ตัวดูดเวลาไม่ได้อยู่แค่ในมือถือแต่บางครั้งอยู่ในพฤติกรรม เช่นการตอบตกลงกับทุกคน โดยไม่พิจารณาหรือการจัดโต๊ะใหม่ทุกเช้า เพราะไม่อยากเริ่มงานลองสังเกตตนเองแล้วตัดวงจรนั้น ด้วยการวางแผนล่วงหน้าหรือสร้างสภาพแวดล้อมที่พร้อมทำงานจริงจัง เมื่อลดสิ่งที่ไม่จำเป็นคุณจะมีพื้นที่ว่างทั้งในเวลาจริง และในจิตใจเพื่อใช้ไปกับสิ่งที่มีค่า และนำคุณไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นลองกำหนดกฎเล็กๆ เช่น ไม่เล่นมือถือ หลัง 21 นาฬิกา หรือประชุมไม่เกิน 30 นาที แล้วดูความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง เทคนิคที่ 7 ใช้เทคนิค Pomodoro บริหารพลังงาน Pomodoro เทคนิคคือเทคนิคการจัดเวลาแบบทำงาน 25 นาทีแล้วพัก 5 นาที เป็นวงจรที่ทำให้คุณสามารถโฟกัสได้ โดยไม่รู้สึกเหนื่อย หรือล้าเทคนิคนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่สมาธิสั้น หรือมีภารกิจที่ยาวนาน เพราะมันช่วยจัดพลังงานสมองให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในแต่ละรอบ เวลาที่เราทำงานแบบไม่มีพักสมองจะค่อยๆอ่อนล้า และตัดสินใจช้าลงการแบ่งเวลาเป็นช่วงสั้นๆ ช่วยให้สมองได้รับ refresh อยู่เรื่อยๆ และสามารถกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในรอบถัดไปยิ่งกว่านั้น ยังช่วยลดโอกาสการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะคุณรู้ว่าต้องทำแค่ 25 นาทีเท่านั้น คุณสามารถใช้แอปอย่าง Focus Keeper TIDE หรือแม้แต่จับเวลาในมือถือธรรมดา ก็ได้แค่ตั้งเวลาทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที ทำซ้ำ4รอบแล้วพักยาว 1530 นาที เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกงานทั้งอ่านหนังสือเขียนบทความหรืองานบ้าน Pomodoro ยังเหมาะกับคนที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีสิ่งรบกวนมากเช่นในบ้านหรือคาเฟ่การจับเวลาแบบนี้จะช่วยสร้างกรอบความมุ่งมั่น ให้คุณเข้าสู่โหมดทำงานแบบเต็มที่โดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจหรืออารมณ์ เริ่มวันนี้เลยเลือกงานหนึ่งอย่างที่คุณอยากทำให้เสร็จแล้ว ใช้ Pomodoro 2รอบคุณจะทึ่งว่าทำไมงานที่เคยดองไว้เป็นอาทิตย์กลับเสร็จได้ภายในชั่วโมงเดียว ด้วยเทคนิคเล็กๆ ที่เพิ่มพลังให้สมองทำงานอย่างชาญฉลาด เทคนิคที่ 8 สร้าง Morning Routine ที่ทรงพลัง Morning Routine หรือกิจวัตรยามเช้าคือชุด พฤติกรรมที่คุณทำเป็นประจำทุกเช้าก่อนเริ่มวันการสร้างกิจวัตรเหล่านี้ ไม่ได้มีแค่ผลดีทางสุขภาพจิตเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คุณเข้าสู่โหมด productive ได้เร็วขึ้นเพิ่มความมั่นใจ และเริ่มวันด้วยพลังบวกเต็มร้อย Morning Routine ที่ดีไม่จำเป็นต้องยาวหรือซับซ้อน คุณอาจเริ่มจากการลุกจากเตียงปูเตียง อ่านหนังสือ 10 นาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้ว และออกกำลังกายเบาๆ 5 นาทีเพียงเท่านี้ก็สามารถปรับจิตใจให้สงบ และพร้อมทำงานได้แล้ว สิ่งที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ เพราะมันคือสิ่งที่ฝึกสมองให้เข้าสู่โหมดลงมือทำ โดยอัตโนมัติทุกเช้ายิ่งคุณทำสิ่งเหล่านี้บ่อยสมองก็จะจดจำว่า หลังจากกิจกรรมนี้ได้เวลาทำงานต้องมีสมาธิห้ามผัดวัน หลายคนประสบความสำเร็จ เพราะเพียงเปลี่ยนวิธีเริ่มต้นวันใหม่ จากเดิมที่เคยตื่นมากดโทรศัพท์กลายเป็นคนที่ตื่นมาใส่ใจตัวเองมีเป้าหมายชัด และพร้อมเริ่มต้นวันอย่างมั่นใจ การมี Morning Routine เปรียบเสมือนการวางรากฐาน ให้กับวันทั้งวัน เริ่มต้นด้วยกิจกรรมง่ายๆที่คุณรู้สึกดีเมื่อทำไม่ต้องเหมือนใคร เช่นฟังเพลงโปรดออกกำลังกาย หรือเขียนเป้าหมายของวันแล้วทำให้มันเป็นนิสัย ในทุกเช้าภายในไม่กี่สัปดาห์คุณจะพบว่าชีวิตที่มีทิศทางเริ่มจากเช้าที่มีพลัง เทคนิคที่ 9 วางแผนแต่ละวันตั้งแต่เมื่อคืน การวางแผนล่วงหน้าคือกุญแจสำคัญของการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการวางแผนงานในวันถัดไปตั้งแต่ก่อนนอน นอกจากจะช่วยให้คุณตื่นมาแบบมีเป้าหมาย ยังลดเวลาที่เสียไปกับการคิดว่าจะเริ่มอะไรก่อนหลังในเช้าวันรุ่งขึ้นอีกด้วย เพียงคุณใช้เวลาแค่ 10 นาทีก่อนเข้านอนจดรายการ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำพรุ่งนี้ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมากกับทั้งวันเพราะสมองของคุณจะเริ่มประมวลผลล่วงหน้าแบบไม่รู้ตัวระหว่างที่นอนหลับ การวางแผนก่อนนอนยังช่วยให้คุณนอนหลับสบายขึ้น เพราะคุณไม่ต้องคอยกังวล หรือนึกถึงสิ่งที่ต้องไม่ลืมทำตลอดเวลาจิตใจจะสงบลงเพราะรู้ว่าทุกอย่างถูกจัดไว้เรียบร้อยแล้ว บางคนอาจใช้แอปพลิเคชันอย่าง Notion Google Keep หรือแค่สมุดโน้ตก็เพียงพอ สำคัญที่สุดคือ ความชัดเจนว่าคุณจะทำอะไรและเมื่อไหร่ทำให้วันพรุ่งนี้เริ่มต้นอย่างมั่นใจ และไม่เสียเวลาวนไปวนมากับงานเล็กๆ การเริ่มต้นวางแผนล่วงหน้าเป็นนิสัยจะเปลี่ยนคุณจากคนที่ไหลไปตามกระแสของวันให้กลายเป็นคนที่กำหนดจังหวะชีวิตตัวเอง ได้และนี่คือความลับของคนสำเร็จทุกคนในโลก เทคนิคที่ 10 ใช้กฎ 2 นาทีเพื่อกำจัดงานค้าง กฎ 2 นาทีเป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังมากจากหนังสือ Getting Things Done โดยหลักคือ ถ้างานไหนใช้เวลาทำไม่ถึง 2 นาทีให้ทำเลยเดี๋ยวนั้น เพราะการผลัดงานเล็กๆ จะทำให้มันสะสมกลายเป็นภาระก้อนโตโดยไม่รู้ตัว เช่นถ้าคุณต้องตอบอีเมลสั้นๆ แจ้งว่าได้รับเอกสารแล้ว หรือเก็บของเข้าที่ถ้ามัวแต่รอให้มีเวลาแล้ว ค่อยทำมันจะไม่มีวันเกิดขึ้น และสุดท้ายคุณจะรู้สึกเครียดจากงานเล็กๆ ที่กองพะเนิน การใช้กฎ 2 นาทีทำให้คุณสามารถเคลียร์สมอง จากภาระยิบย่อยได้และเปิดพื้นที่ให้กับงานใหญ่ ที่ต้องใช้พลังสมองอย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังสร้างแรงจูงใจในเชิงจิตวิทยา เพราะการทำงานเล็กๆสำเร็จอย่างรวดเร็วทำให้คุณรู้สึกว่า เราทำอะไรได้เสร็จสิ้น อย่าดูถูกงานเล็กๆ เพราะมันคือสิ่งที่บั่นทอนพลังงาน หากคุณปล่อยทิ้งไว้การตัดสินใจทำให้จบทันทีจะช่วยให้คุณหลุดจากวังวนของความรู้สึกติดค้าง ได้และทำให้ชีวิตเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยลองสังเกตทุกกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาที เช่นล้างแก้ว จัดโต๊ะปิดเอกสารส่งข้อความสั้นๆ แล้วลองทำให้เสร็จทันทีแล้ว คุณจะพบว่าเพียงวันเดียวชีวิตโล่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาก เทคนิคที่ 11 กำหนดเวลาเลิกทำงานให้ชัดเจน หลายคนเข้าใจผิดว่าการทำงานเยอะหมายถึงการใช้เวลาได้ดี แต่ในความจริงแล้วการไม่มีขอบเขตเวลาที่ชัดเจนต่างหากที่ทำให้สมรรถภาพในการทำงานลดลงคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักมีกฎว่าจะหยุดทำงานกี่โมง อย่างเคร่งครัด การกำหนดเวลาเลิกทำงานไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณบริหารเวลาได้ดีขึ้น แต่ยังสร้างสมดุลระหว่างชีวิต และงานทำให้คุณมีเวลาสำหรับครอบครัวพักผ่อน หรือพัฒนาตัวเองอย่างยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของชีวิตที่มีความสุขและเปี่ยมพลัง เมื่อคุณรู้ว่าคุณจะหยุดทำงานตอน 18 นาฬิกาสมองจะรีบเร่ง เพื่อให้เสร็จภายในเวลานั้น เป็นการกระตุ้นประสิทธิภาพ โดยอัตโนมัติไม่ใช่การยืดเวลาทำงานไปเรื่อยๆ แบบไร้เป้าหมาย คุณสามารถตั้งการแจ้งเตือน หรือใช้แอปที่ช่วยจำกัดเวลาใช้งานเช่น Focus to Do หรือแม้แต่การตั้งข้อตกลงกับคนในบ้านว่า หลังเวลานั้นคุณจะไม่ยุ่งกับงานก็ช่วยให้คุณเลิกติดกับดักทำงานตลอดเวลาแต่ไม่มีเวลาสำหรับชีวิตจำไว้ว่าการหยุดทำงานตรงเวลาไม่ใช่การขี้เกียจแต่คือการเคารพพลังงานตัวเอง เพื่อจะได้มีแรงกลับมาทำงานในวันพรุ่งนี้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เทคนิคที่ 12 ใช้พลังของ No คำว่า ไม่ เป็นคำที่ทรงพลังที่สุดคำหนึ่งในการจัดการเวลาแต่กลับเป็นคำที่หลายคนพูดไม่ออกเพราะกลัวเสียมารยาทหรือกลัวคนอื่นไม่พอใจ แต่การที่คุณพูด ใช่ กับทุกสิ่งหมายความว่าคุณกำลังพูด ไม่ กับเป้าหมายตัวเอง การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญงานที่คนอื่น โยนมาเพราะไม่อยากทำเองหรือแม้แต่กิจกรรมที่เบียดบังเวลาส่วนตัวเป็นสิ่งที่ต้องฝึก และกล้าตัดสินใจเพื่อปกป้องเวลาที่มีค่าของคุณ การพูดว่าไม่อย่างสุภาพเช่น ขอพิจารณาก่อนนะครับค่ะ หรือตอนนี้ผมมีภารกิจหลักที่ต้องโฟกัส ก็ช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ เทคนิคที่ 13 ตั้งเวลากิจกรรมแต่ละวันให้ชัดเจน timeblocking Time blocking คือเทคนิคที่ช่วยให้คุณ ควบคุมเวลา ไม่ใช่แค่จัดการเวลาคุณจะกำหนดช่วงเวลาในแต่ละวันให้แต่ละกิจกรรม เช่น 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทำงานหลัก 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาประชุม 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเรียนรู้เพิ่มเติมการแบ่งเวลาแบบนี้ช่วยให้คุณไม่สลับสมาธิและโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เต็มที่ สิ่งที่ทำให้ timeblocking ทรงพลังคือมันช่วยจัดการ พลังงาน ไม่ใช่แค่เวลา เพราะเมื่อคุณรู้ว่าจะทำอะไรเวลาไหนคุณจะเตรียมตัวและจัดพลังสมองให้พร้อมเช่นงานคิดวิเคราะห์ควรทำตอนเช้าส่วนงานตอบอีเมล หรือประชุมเบาๆควรเก็บไว้ช่วงบ่าย เทคนิคนี้ยังช่วยลดความเครียดจากการทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะเมื่อคุณเข้าสู่บล็อกเวลาใด คุณไม่ต้องสนใจเรื่องอื่น เช่นถ้าตอนนี้คือบล็อก พักผ่อน คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่ยังไม่ได้ตอบไลน์หรือยังไม่ได้เขียนงาน เพราะเวลานั้นยังมาไม่ถึง การใช้ timeblocking ทำให้แต่ละวันของคุณมีโครงสร้างที่แน่นอน ลดเวลาลังเล และเพิ่มความรู้สึกว่า วันนี้คุณได้ควบคุมชีวิต ไม่ปล่อยให้วันนั้นพาไปแบบไร้ทิศทางยิ่งคุณทำได้ต่อเนื่อง ระบบในสมองคุณจะคุ้นเคยกับการทำงานเป็นรอบและเหนื่อยน้อยลง เริ่มง่ายๆด้วย Google Calendar หรือสมุดบันทึกตั้งบล็อกเวลาแบบยืดหยุ่น เช่นงานหลัก งานเบา เวลาว่าง และเวลาส่วนตัวแล้วปรับตามจริงที่เกิดขึ้นในแต่ละวันคุณจะพบว่าการวางแผนล่วงหน้าเล็กน้อยกลับช่วยให้วันของคุณสงบมั่นคง และมีพลังมากกว่าเดิม เทคนิคที่ 14 ทำรีวิวรายวันและรายสัปดาห์ การจัดการเวลาไม่จบที่การวางแผนแต่ต้องมีการทบทวน ด้วยการรีวิวรายวันและรายสัปดาห์ช่วยให้คุณเห็นว่าทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรยังไม่ได้ทำและอะไรควรปรับปรุงการรีวิวเหล่านี้เปรียบเสมือนการเช็คเข็มทิศ ให้คุณไม่หลงทางและกลับมาโฟกัสเป้าหมายได้เสมอ การรีวิวรายวันอาจใช้เวลาแค่ 5 นาทีก่อนนอนเพียงแค่ถามตัวเองว่า วันนี้ใช้เวลาได้ดีแค่ไหน มีอะไรเสียเวลาโดยไม่จำเป็น และพรุ่งนี้จะทำให้ดีขึ้นอย่างไร ส่วนรีวิวรายสัปดาห์ควรใช้เวลามากขึ้น เช่นวันอาทิตย์เย็นเพื่อดูภาพรวมทั้งสัปดาห์ ผลลัพธ์ของการทำรีวิวบ่อยๆ คือคุณจะมีการตื่นรู้ว่าพฤติกรรมไหนที่เป็นกับดัก เช่นเสียเวลากับมือถือเยอะไปหรือประชุมเกินเวลาบ่อยเกินการทบทวน จะช่วยให้คุณรู้ตัวเร็ว และแก้ไขได้ก่อนที่จะกลายเป็นนิสัยถ่วงชีวิต หลายคนที่ประสบความสำเร็จมักบอกว่า ไม่ใช่แค่ลงมือทำแต่ต้องดูว่าที่ทำไปใช้ได้ผลหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่การรีวิวช่วยให้คุณทำได้อย่างมีระบบเปรียบเหมือนการปรับพวงมาลัยทุกสัปดาห์เพื่อไม่ให้รถชีวิตเบี่ยงจากเส้นทางเป้าหมาย เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่นเขียน 3 ข้อที่ได้เรียนรู้จากแต่ละวันหรือสรุปสัปดาห์ด้วย3คำว่าสำเร็จพลาดปรับ แล้ววางแผนต่อไปคุณจะพบว่าชีวิตเริ่มชัดเจนมีทิศทาง และคุณกลายเป็นผู้นำที่แท้จริงของเวลาตัวเอง เทคนิคที่ 15 ใช้เวลากับสิ่งที่เติมพลังชีวิต การจัดการเวลาไม่ควรมีแค่เรื่องงานหรือเป้าหมายแต่ควรเผื่อเวลาให้กับสิ่งที่เติมใจเติมแรงเติมชีวิต เช่นใช้เวลากับครอบครัวเล่นกับสัตว์เลี้ยงออกกำลังกายหรือใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพราะชีวิตไม่ได้มีไว้แค่ทำงานแต่มีไว้ให้มีความสุข ถ้าคุณไม่จงใจสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งเหล่านี้ มันจะหายไปจากชีวิต โดยอัตโนมัติ เพราะโลกจะโยนงานเข้ามาให้คุณตลอดเวลาคนที่ไม่หยุดพักคนที่ไม่เติมพลังจะหมดไฟก่อนถึงเส้นชัยดังนั้น จงวางแผนให้เวลากับสิ่งที่รักเหมือนที่คุณวางแผนงานใหญ่ๆ ลองกำหนดเวลาไม่มีงาน เช่นเย็นวันศุกร์คือเวลาครอบครัว หรือเช้าวันอาทิตย์คือเวลาอ่านหนังสือโปรดแล้วปฏิบัติเหมือนมันคือนัดสำคัญที่สุด เพราะสิ่งเหล่านี้คือพลังเงียบที่ช่วยให้คุณต่อสู้กับวันหนักๆได้อย่างมั่นคง เมื่อคุณให้เวลากับสิ่งที่ทำให้หัวใจยิ้ม คุณจะกลับมามีพลังในการทำสิ่งอื่น ได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานหรือเป้าหมายใดๆพลังใจที่เต็มคือเชื้อเพลิงที่ทรงพลังที่สุด ในระยะยาว และนั่นคือการบริหารเวลาที่ฉลาดที่สุด อย่าปล่อยให้เวลาไหลไปจนลืมความสุขเล็กๆ ในแต่ละวัน เพราะท้ายที่สุดคนที่จัดการเวลาชีวิตได้ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำงานเก่งที่สุดแต่คือคนที่ใช้เวลาได้คุ้มค่าและมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายในทุกนาที บทสรุปเวลาไม่เคยพอ แต่เราจัดการมันได้ 15 เทคนิคที่คุณได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่เครื่องมือจัดการเวลาแต่เป็นการจัดการชีวิต ให้มีคุณภาพมากขึ้น เพราะเวลาคือสิ่งที่เราไม่สามารถเพิ่มได้แต่เราสามารถใช้มันให้ฉลาดขึ้นได้ทุกวันทุกเทคนิคที่กล่าวมาไม่ได้เน้นให้คุณทำงานหนักขึ้น แต่ทำให้คุณทำงานยังมีประสิทธิภาพมากขึ้น จงจำไว้ว่าการบริหารเวลาไม่ใช่เป้าหมายปลายทางแต่มันคือกระบวนการที่คุณจะฝึกฝนทุกวัน เพื่อให้ชีวิตมีความสมดุลมีพื้นที่ให้ทั้งเป้าหมายความสุข และความสงบภายในไม่ใช่แค่ทำงานเก่งขึ้น แต่ใช้ชีวิตได้ลึกขึ้น หากคุณเริ่มต้นจากแค่วันละหนึ่งเทคนิคแล้วปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตจริงความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มปรากฏขึ้นไม่ช้าก็เร็วคุณจะกลายเป็นคนที่รู้ว่าชีวิตกำลังไปทางไหน และคุณจะไม่รู้สึกเสียเวลาชีวิตไปแบบไร้ทิศทางอีกต่อไป ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการมีเวลามากที่สุด แต่มาจากการใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด คนที่ควบคุมเวลาได้คือคนที่ควบคุมชีวิตได้และคนที่ควบคุมชีวิตได้คือคนที่สร้างอนาคตของตัวเองได้เสมอ เริ่มวันนี้เลยเลือกหนึ่งเทคนิคที่คุณชอบที่สุดแล้วลงมือใช้กับชีวิตจริงทันทีอย่ารอให้ว่างอย่ารอให้พร้อมเพราะเวลาที่ดีที่สุด ในการเปลี่ยนชีวิตคือวินาทีนี้เอง